สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run India นะครับ ก็สำหรับเกม Cookie Run ในเซิร์ฟอินเดียนะครับ ก็ได้มีการอัปเดต คุกกี้ตัวใหม่นะครับ ซึ่งใน patch นี้นะครับ เพิ่มมาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในหน้าแรกเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าคุกกี้จาเลบีนะครับสำหรับ จาเลบีเนี่ยเท่าที่ผมลองเอาคำว่าจาเลบีเนี่ยไปค้นหาใน Google นะครับ ก็คือ ผลการค้นหาก็คือเหมือนจาเลบีเหมือนจะเป็นขนมนะครับ เป็นขนมของทางประเทศอินเดีย นะครับสำหรับ จาเลบีเนาะนะครับ แล้วก็เพชรสัตว์เลี้ยงของจาเลบีก็คือตัวนี้ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็ได้ทำการซื้อมาเรียบร้อยนะครับ ก็ผมยังอัพเวลไม่ตันนะ อย่างคุกกี้ผมก็อัพมาได้เลเวล6นะครับ ส่วนตัวเพชรเป็น เลเวล5นะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะเอาเดี๋ยวเอาวิ่งเอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากผมถ่ายคลิปนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปั้นทั้งตัวเพชรกับตัวคุกกี้เนี่ยให้เลเวลตัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ลองเอามา test ทำคะแนนนะครับว่าจะเป็นยังไงอะเนาะนะผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นสายทำคะแนนอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเป็นตัวที่ พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวเดิมนั่นแหละนะครับ ก็คือคุกกี้เชอร์รี่นะครับเชอร์รี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าแล้วเนาะอันนี้เหมือนรสเชอร์รี่เนี่ย ยังไม่เคยมีในเซิร์ฟอินเดียมาก่อน ก็คือตั้งแต่คุกกี้รันเซิร์ฟอินเดียเนี่ยเปิดให้บริการมาเนี่ย ก็คือยังไม่มีคุกกี้ในเซิร์ฟนี้มาก่อนนะ อันนี้เหมือนเพิ่ง เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าในเซิร์ฟอินเดียเนี่ยยังมีคุกกี้ตัวเก่าบางตัวที่ ยังไม่มีในเซิร์ฟนี้มาก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะก็เอาเป็นว่าใน patch เนี้ยก็คือเพิ่มมาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นตัวเก่านะครับ ก็คือคุกกี้รสเชอร์รี่ เชอร์รี่นี่คงไม่ต้องรีวิวก็ได้เนาะผมว่าความสามารถน่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับความสามารถของรสเชอร์รี่เนาะแต่ที่จะมาลองเล่นแล้วก็มารีวิวเนี่ย ก็คือตัวนี้เลยครับ เป็นตัวใหม่เลยก็คือจาเลบีนะครับ อ่ะประมาณนี้ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์เนาะสำหรับอีเวนต์ที่มีให้ทำนะครับ ก็จะมีอยู่2อีเวนต์นะครับ อีเวนต์อันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรม จะเรียกว่าแจกเพชรก็ได้เนาะนะครับ ก็คือถ้าเรามีคุกกี้เหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้กล้าหาญซอมบี้หรือ เนี่ยตามเนี้ยครับ ให้เราเล่นด้วยคุกกี้เหล่านี้ครับ แล้วก็ทำคะแนน นะครับ พอเราทำคะแนนได้มากกว่าที่ภารกิจกำหนดเนี่ย เราก็จะได้เพชรนะครับ อย่างอันเนี้ยผมผ่านไปแล้วสำหรับตัว จาเลบีนะครับ จาเลบีรู้สึกจะได้99เพชร ผมได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าการใช้การคั่นจุลภาคตัวเลขครับของอินเดียเหมือนจะใช้แตกต่างจากสากลเนาะปกติ จุลภาคเนี่ยปกติสากลที่พวกเราใช้กันอะก็คือจะคั่นทุกๆ3หลักเนาะทุกๆ3หลักแต่เหมือนของทางอินเดียเนี่ยจะแตกต่างก็คือของอินเดียจะคั่น3หลักเฉพาะ3หลักแรกก็คือจากด้านขวานะเฉพาะ3หลักแรกแล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะก็จะคั่นทุกๆ2หลัก นะครับสำหรับเครื่องหมายจุลภาคนะครับในการคั่นตัวเลขเนาะ อันนี้จะแตกต่างจาก สากลนิดนึงนะฮะ ในเซิร์ฟอินเดีย อ่ะประมาณนี้อ่ะ พร้อมกันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวก่อนที่จะไปวิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถก่อนเนาะก่อนที่จะไปดู กันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูที่ผมแปลไว้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก คุกกี้จาเลบีก่อนเนาะ ความสามารถนะครับ เหล่าเพื่อนจาเลบีจะเดินทับตามช่วงเวลาที่กำหนดนะครับเหล่าเพื่อนจาเลบีจะสร้างเยลลี่ไฟและทำลายสิ่งกีดขวาง ทำลายสิ่งกีดขวางระหว่างการเดินทับ คุณจะได้รับแต้มทำลายสิ่งกีดขวางแล้วก็แต้มเยลลี่จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือความสามารถนะ ส่วนสมบัติของจาเลบีถ้าเราอัพเต็มเลเวล8นะ สักครู่นะครับ ความสามารถก็คือเพิ่มคะแนน 1,200 คะแนนนะครับน่าจะเป็นเยลลี่ของจาเลบีนั่นแหละช่วงที่ แสดง skill อะครับก็คือก็จะมีเยลลี่ของจาเลบีเนาะนะครับ โอเค สำหรับเพชร ความสามารถเพชรนะครับก็คือตัวนี้ skill นะครับ สว่างขึ้นเป็นระยะนะครับGoogle แปลว่าสว่างขึ้นเป็นระยะนะครับ ทำให้มองเห็นเยลลี่จากอีกมิติหนึ่งนะครับสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้ในขณะที่ติดไฟอ๋อก็คือเนี่ยมีรูปภาพตัวอย่างครับ เห็นไหม ก็คือช่วงที่สัตว์เลี้ยงแสดงความสามารถเนี่ยเราสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับแล้วก็เหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งครับช่วงที่เพชรหรือสัตว์เลี้ยงแสดงความสามารถนะครับประมาณนี้ โอเค อ่ะอันนี้ก็จะเป็นความสามารถคร่าวๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองวิ่งจริงดูว่าเป็นไงเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับโบนัสนะครับถ้าเรา จับคู่กับเพชรของตัวคุกกี้เลยเนี่ยสำหรับโบนัสนะครับจะมี2อันนะครับ มี2โบนัสโบนัสอันแรกจะเป็นพลังแม่เหล็กนะครับแล้วก็โบนัสอันที่2ก็คือ พลังงานลดช้าลง 20% นะครับอันนี้จะมี2โบนัส2 buff นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไป วิ่งกันดูความสามารถเนาะ โอเคผมเปิดเสียงเพลงนิดนึง อ่ะลุยกันครับ <coughs> นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถเพชรเนาะก็คือจะเข้าอีกมิติหนึ่ง ก็จะมีเยลลี่ไฟ นะฮะ ก็คือช่วงที่เพชร แสดงความสามารถเนี่ยเราสามารถผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าผมไม่ได้ใส่ขนนกไม่ได้ใส่ สมบัติที่เป็นแม่เหล็กนะ ก็คือแม่เหล็กก็คือได้จากโบนัสที่เราจับคู่กับ ตัวสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะ แต่ก็ความแรงแม่เหล็กก็ไม่ได้แรงมากนะไม่ได้แรงมาก มาแล้วครับนี่ครับความสามารถคุกกี้ อันนี้ไม่รู้ผมรู้สึกไปเองป่ะนะรู้สึกคล้ายๆมากะลองนะฮะคล้ายๆ เพราะว่าระหว่างที่คุกกี้วิ่งเนี่ยก็คือจะมีเหล่าตัวน้อยเนี่ยครับก็คือ เดินตามนะฮะเดินตามเหล่าคุกเดินตามคุกกี้เนาะ ผมว่าถ้าจะทำคะแนนเนี่ยน่าจะต้องใส่สมบัติ ของตัวคุกกี้เข้าไปด้วยครับ ไอสมบัติที่เหมือนจะเป็นการเพิ่มคะแนนนะเพิ่มคะแนนตัวเยลลี่ น่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวจะลองเล่นอีกรอบนะ เดี๋ยวจะลองใส่ขนนกเข้าไปว่า ถ้า ได้พลังแม่เหล็กจากขนนกกับโบนัสเนี่ย แม่เหล็กจะดูดแรงขึ้น ประมาณไหนนะฮะ นี่นะฮะวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางได้ อ่ะเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบหนึ่งก็คือ อ๋อช่วงที่อยู่อีกมิติหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสตกหลุมได้นะ เมื่อกี้ผมลองหย่อนหลุมก็คือมีโอกาสตกนะ เมื่อกี้ เรายิ่งเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยคือ หลุมจะเยอะด้วยฮะ อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับ ความสามารถของ คุกกี้จาเลบีนะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคก็คลิปอัปเดตใหม่ก็น่าจะ สั้นประมาณนี้เนาะก็ อัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ มีการเพิ่ม เดี๋ยวผมขอปิดเสียงดนตรีนิดนึงนะ แพทนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ เพิ่มคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือคุกกี้จาเลบีนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรม ตรงนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดเลยอันนี้จะเป็นการรวบรวมชิ้นส่วนอันนี้ครับ ชิ้นส่วนเนี้ยจะลอยอยู่ตามแมปนะครับก็คือจะลอยอยู่ในแมปซึ่งถ้าเราเก็บครบทุกๆ30ชิ้นเนี่ย เราจะได้สุ่มของรางวัลทางด้านขวาได้1ครั้งนะครับอย่างอันนี้ผมเก็บครบ30ชิ้นละ เดี๋ยวดูซิว่าจะสุ่มได้อะไร โอเคได้ตังค์20,000นะครับเนี่ยครับก็คือเก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็มาสุ่มของรางวัลเนาะสุ่มจนกว่าจะ ได้ของรางวัลหมด เท่าที่ผม จำไม่ผิดเนี่ยถ้าสมมุติว่า เราสุ่มของรางวัล จนครบหมดแล้วครับของรางวัลก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชิ้นเนี่ยถ้าเราสุ่มจนของรางวัลครบ12ชิ้นหมดแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยเราจะได้แต่ตังในเกม นะครับจะได้แต่ตังในเกมเนาะก็คือได้เป็นเหรียญนั่นเองนะครับ โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะอ่ะแล้วก็ผมขอพูดระบบตรงนี้นิดนึงนะเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ในเซิร์ฟอินเดียนะครับตอนนี้ถ้าให้ไปเทียบกับเซิร์ฟคาเคาหรือของเกาหลีเนี่ย ความแตกต่างระหว่าง2เซิร์ฟเนี้ยก็คือถ้าเป็นเซิร์ฟอินเดียเนี่ยจะยังไม่มีระบบณเวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้นะก็คือผมถ่ายวันที่30กันยายนนะครับ2025ก็คือ ตัวเกมในเซิร์ฟอินเดียนะครับยังไม่มีระบบ สุ่มสมบัติ ยังไม่มีระบบสุ่มสมบัติแล้วก็ เท่าที่ผมเห็นนะก็คือยังไม่มีระบบสุ่มสมบัติ2ยังไม่มีระบบตีบวกสมบัตินะเพราะฉะนั้นสมบัติที่เราใช้อยู่ณตอนนี้เป็นสมบัติจากการอัพตัวคุกกี้แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยง นะครับเพราะว่าปกติคุกกี้แต่ละตัวเนี่ยเวลาเราอัพ เวลาเราอัพตันเนี่ย ก็จะมีเราก็จะได้สมบัติของคุกกี้ตัวนั้นมาเนาะหรือถ้าเป็นเพชร นะครับเป็นเพชรเราก็จะได้เพชรเราก็จะได้สมบัติจากเพชรเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นสมบัติที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นสมบัติจาก ตัวเพชรกับตัวคุกกี้นั่นเองนะครับเพราะว่า ในเซิร์ฟเนี้ย ยังไม่มีระบบสุ่มสมบัติแล้วก็ยังไม่มีระบบตีบวกสมบัตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองใส่ขนนกเข้าไปซึ่งขนนกก็ แน่นอนก็คือความสามารถก็จะเป็น พลังแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวดูว่าพลังแม่เหล็กจากขนนกแล้วก็พลังแม่เหล็กจากตัวโบนัสเนี่ยถ้าบวกด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวดูว่าความแรงแม่เหล็กจะแรงขึ้นประมาณไหนนะฮะ โอเคมาดูกัน ก็ถือว่าความแรงของแม่เหล็ก ก็ถือว่าโอเคนะ พอใส่ขนนกเข้าไปด้วยก็คือดูดแรงขึ้นเลยฮะ เนี่ยครับก็คือจะมีอันเนี้ยลอยอยู่ตามแมปนะครับเราก็เก็บเนาะ ก็คือเก็บให้ครบทุกๆ30ชิ้นนะครับแล้วก็ไปสุ่มของรางวัลเมื่อกี้ที่ผมไปสุ่ม นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็ เดี๋ยวจะอัพตัวคุกกี้ให้เต็ม นะฮะแล้วก็ อัพ ตัวเพชรด้วยนะตัวสัตว์เลี้ยง โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ อัปเดตนะครับซึ่งอัปเดตเนี้ย มาตั้งแต่วันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 30 กันยายนนะครับ ผมเพิ่งได้มาลงวันนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวสรุปเนาะอัปเดตในรอบนี้นะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับ คุกกี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือเพิ่มมาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น คุกกี้จาเลบีนะครับ แล้วก็คุกกี้เชอร์รี่แต่คุกกี้รสเชอร์รี่เนี่ยอันนี้เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ แต่รสเชอร์รี่เนี่ยอันนี้ยังไม่เคยมีในเซิร์ฟอินเดียมาก่อน อันนี้เหมือนเพิ่งเพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะครับสำหรับตัวเชอร์รี่เนาะนะครับ แล้วก็รวมถึงอีเวนต์กิจกรรมตรงนี้ครับ ก็คือโดยเฉพาะกิจกรรมตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆควรทำนะ เพราะว่าเราได้เพชรฟรีนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคุกกี้เหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้กล้าหาญซอมบี้ไปจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ย ก็คือตัวจาเลบีเนี่ย ให้เราทำคะแนนให้ถึงที่กำหนดแล้วเราจะได้เพชร นะครับ ก็คือจะได้เพชรฟรีมาเลย นะครับ แล้วก็รวมถึงรวบรวมกิจกรรม รวบรวมชิ้นส่วนอันนี้ครับ เพื่อมาสุ่มของรางวัลทางด้านขวา นะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงตรงนี้นิดนึง อันนี้ เนื่องจากคุกกี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะนะครับ ผมว่านะในเซิร์ฟคาเขาเนี่ย หรือเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ผมว่ามีโอกาสอาจจะเข้าเซิร์ฟคาเขาก็ได้นะ เพราะว่า ตอน2ตัวที่แล้วถ้าเพื่อนๆใครยังจำได้นะ ก็คือ2ตัวที่แล้วเนี่ยก็คือตัวกุหลาบจามุนก็คือตัวนี้ แล้วก็คาจูคัตลีเนี่ย ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ สองตัวเนี้ยตอนแรกมีในเซิร์ฟอินเดียก่อนนะครับ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ยอยู่ดีๆ <laughs> อยู่ดีๆ ลงเซิร์ฟคาเขาหรือเซิร์ฟเกาหลีเฉยเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่า จะมีเฉพาะในเซิร์ฟอินเดียเท่านั้น สรุปก็คือลงในเซิร์ฟคาเขาด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวไปรอลุ้นในเซิร์ฟคาเขาเนาะว่าจะเข้าหรือเปล่า ถ้าสมมุติเข้านะ ผมน่าจะได้อัดคลิปรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว จาเลบีคุกกี้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับ อัปเดตในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้กลับมา พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ